มาแล้วจ้า วันนี้มากินอาหารกัน อันนี้เป็น ขนมเค้ก แล้วก็เป็นไอศครีมนะคะ น้องนนท์ชอบมากเลยที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบที่เขาชอบ อ่า นี่ก็นั่ง ตอนนี้น้องนนท์อิ่มเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่น้องนนท์กินคาโบนาร่าไป ของน้องนนท์มาก่อนก็กินไป ร้านนี้ตั้งอยู่ที่เมืองเก่าจ้า ตอนนี้น้องนนท์อายุหกขวบนะคะ ตอนนี้ปิดช่วงโควิด ก็ไปเที่ยวกับพ่อแม่ยาวๆ เวลาไปธุระก็หอบหิ้วไปแบบนี้แหละจ้า นี่ตรงนี้น้องนนท์ชอบมากเป็นพระพิฆเนศสั่งไว้ว่าให้แม่เอาลง YouTube ไว้ให้ด้วย แต่เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอมา เราก็ถ่ายไว้เป็นภาพนิ่งไปเลย ชอบมากๆจ้ะ แล้วก็ตรงนี้อยู่ด้านหน้านะคะ จะเป็น เอ่อ ยักษ์ชื่อเลยนะลูก
ท้าวเวสสุวรรณครับ
ท้าวเวสสุวรรณครับ ถ่ายกับพ่อด้วย โอเค บ๊ายบาย อายุหกขวบครับผม
เดี๋ยว